สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ราศีพิจิกและลัคนาพิจิกครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ของคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีนะครับ ถอยหลังจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกร กินระยะเวลาประมาณ 1 เดือนกับอีก 1 สัปดาห์นะครับ จากนี้ไป เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีนะครับ หมายถึงอะไรบ้างเผื่อเราจะเอาไปประยุกต์ดัดแปลงในคำพยากรณ์ได้ ดาวพฤหัสบดีโดยรวมนะครับเอาย่อๆเนาะหมายความว่า ความดีงามนะครับ กุศลกรรม หมายถึงสุภมงคลต่างๆ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ หมายถึง พระสงฆ์องค์เจ้า วัดวาอาราม หมายถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญข้อบังคับ แล้วก็หมายถึงกฎระเบียบต่างๆนะครับ และรวมถึงครูบาอาจารย์ โรงเรียน ศาลยุติธรรม ตุลาการอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากไปในทาง กุศลกรรม และก็ทางศาสนามากกว่านะครับ แล้วก็กฎข้อระเบียบส่วนมากจะอยู่ 3 อย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู พื้นดวงชะตาของคนพิจิกบ้างที่จะ เป็นกันทุกคน แต่โดยรวมนะครับไม่ใช่ทุกคน มันต้องดูที่ดาวพฤหัสบดีของแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ไหนด้วย หมายถึงคุณเกิดนักกษัตริย์ใด นักกษัตริย์ในที่นี้หมายถึงชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสง ละกาจอกุลนะครับ ประมาณนี้ ก็คืออยู่นักกษัตริย์ไหนก็จะต่างกันตรงนั้น ทีนี้ พื้นดวงชะตากำเนิดของคุณเนี่ยดาวพฤหัสบดีมาจาก2เจ้าเรือนนะครับ มาจากกดุมภะและปุตตะ ก็ถือว่าดี เพราะ อยู่ในภพเรือนทั้งคู่เนี่ยเป็นภพเรือนที่ดีทั้งหมดนะครับ กดุมภะหมายถึงการเงิน หมายถึงรายได้ หมายถึงสิ่งที่เราได้มาด้วยการเก็บสะสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีภพหนึ่งที่เราทุกคนต้องการ และมีคำพยากรณ์ในทุกๆเดือนด้วยนะครับ ที่เรา พยากรณ์กันนั่นเองเนาะ ส่วนอีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ก็คือภพที่5ปุตตะ หมายถึง ลูกหลานบริวาร หมายถึง สิ่งที่มันพึงใจนะครับ หมายถึงสิ่งเริ่มต้นใหม่ๆ คืออะไรที่มีคำว่าใหม่ๆ หรือ อ่อนวัย ถูกใจอย่างเงี้ยครับ คือโบราณอาจารย์ก็ได้บอกไว้ว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ถ้ามาอยู่ในอะไรใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับความรักก็คือกิ๊ก คือหมายถึง หลวงๆน้อยๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็รวมถึงถ้าเป็นเรื่องของ การเงิน ก็หมายความว่าได้รับโบนัส หรือเป็นลักษณะของ เงินที่เข้ากระเป๋าอะอะไรแบบนี้ครับหรือโอกาสใหม่ๆที่ได้เงินมาลู่ทางใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานหมายถึง มีจ็อบใหม่เพิ่มขึ้นหรือเป็นงานอดิเรกเงี้ยครับ ส่วนมากถ้าเป็นเรื่องการงานจะเป็นเรื่องของงานอดิเรกนะครับงาน จ็อบนั่นเองเนาะ หรืองานไม่ประจำ ทีนี้ เมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในราศีกุมเนาะ อยู่ในภพเรือนที่4ถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนที่3หมายความว่าพันธุเข้าสู่สหชะนะครับพันธุหมายถึงรากฐานของชีวิตหมายถึงอสังหาบ้านรถที่ดินหมายถึงครอบครัว ถอยหลังเข้าสู่ภพ สหชะสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับกลายเป็นว่า ถอยหลังจากภพเรือนที่ดีเข้าสู่ภพเรือนที่ดีอย่างน้อยก็ไม่เสีย 100% นะครับ ยังมีข้อดีอยู่บ้างนะครับแต่เรามารู้ความหมายของการถอยหลังของดาวพฤหัสบดีกันก่อนว่าหมายถึงอะไรบ้างมีข้อดีด้วยนะครับไม่ได้มีแต่ข้อเสียดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังหมายถึงการ ย้อน ไปยังอดีต ย้อนไปสู่สิ่งที่เคยผิดพลาดเคยทำมาแล้วแล้วมันต้องไปจัดการแก้ไขใหม่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการจัดการเป็นดาวแห่งการ บริหารดาวแห่งการ เขาเรียกว่าความรู้ดังนั้นเนี่ยมันถอยหลังแปลว่าเราได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งเราได้กลับคืนไปสู่การแก้ไขอีกครั้งหนึ่งเพื่อเดินหน้าให้มันสำเร็จ สังเกตดูนะครับว่าการที่เราทำอะไรแล้วเจอปัญหาและเราย้อนกลับไปหาปัญหาเพื่อแก้ไขนั่นแหละคือดาวพฤหัสบดีถอยหลังเป็นอย่างนั้นเลยครับแต่อันนี้มันเป็นลักษณะของ เรื่องนี้ก็คือจากบ้านเข้า บ้าน ไม่ใช่ขอโทษครับหมายถึง ความที่จะเกิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย เข้าไปสู่ความมั่นคง ก็หมายความว่ามันอะไรที่มันจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันยังไม่เริ่มแต่ว่ามันต้องย้อนกลับไปดู สิ่งที่เรามีก่อน เพราะพันธุหมายถึงความมั่นคงของเราแปลว่าเรามีทั้งหมดแล้ว เราเข้มแข็งถึงณจุดนี้แล้ว แต่เรากำลังจะเริ่มอะไรใหม่ๆยกตัวอย่างเช่น เรามีบริษัทหมายถึงว่าเราเติบโตมาระดับหนึ่งแล้วถูกไหมครับหมายถึงเรามั่นคงแล้วก็คือมีบริษัทได้ก็คือความมั่นคงระดับหนึ่งละเราบริหารไปแล้วระดับหนึ่งเปิดมาแล้ว5ปี10ปีก็ว่าไปหมายความว่า มันอยู่ตัวละมันนี่แหละมันพันธุหมายถึงความอยู่ตัวแล้วหมายถึงว่าจะมีใหม่ ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นว่าจะมีใหม่หมายถึงการแตกแขนงของสาขานั่นเองก็แปลว่าเรากำลังจะมีแฟรนไชส์มีสาขาเพิ่มมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำก็เลยกลายเป็นว่ามันคือการเพิ่มแตกลายออกมามันก็เลยกลายเป็นว่ามันยังมีอุปสรรคมีปัญหามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถ เดินไปได้ เราก็เลยต้องย้อนกลับมาสู่ความตั้งมั่นที่เดิมว่า จุดคือเราต้องพิจารณาว่าเรามีจุดแข็งอะไร เรามีจุดอ่อนอะไรวิเคราะห์สวอตก็มานะครับก็หมายความว่าเราก็ต้องหาจุดอ่อนและจุดแข็งของเราก่อนนะครับเพื่อบริหารจัดการและอุดรอยรั่วมันซะแล้วเราก็จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างสวยงามในตอนที่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าก็กลายเป็นว่าทุกอย่างจะแก้ไขได้จะคลี่คลายได้วงเล็บคุณต้องเรียนรู้ก่อนนะครับถ้าคุณไม่เรียนรู้คุณจะไม่ได้ผลดีจากดาวพฤหัสบดีถอยหลังแต่มันจะได้ผลร้ายแทน คำว่าผลร้ายหมายความว่า เราจะเจอปัญหาผู้ใหญ่ เขาเรียกเบือนหน้าหนี แล้วก็ไม่ให้ ความคุ้มครองนี่ครับหมายถึงว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองผู้ใหญ่ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้อะไรประมาณนี้ครับคือเราต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะก็ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยดาวประจำตัวเป็นมหาจักรเนี่ยบุกบ่าฝ่าฟันด้วยตัวเองครับแปลว่าดาวพฤหัสบดีถอยหลังก็คือผู้ใหญ่ช่วยไม่ได้หรืออาจจะไม่ช่วยอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเราต้องทำเองเนี่ยแหละครับดังนั้นเนี่ยพยายาม ขยันอดทนแล้วก็เรียนรู้กับปัญหาการเรียนรู้เท่านั้นถึงจะแก้ดาวพฤหัสบดีได้เพราะมันเป็นดาวแห่งการเรียนรู้มันถอยหลังไปว่าความรู้เราไม่พอครับเราเจอทางตัน เราต้อง สร้างทางของเราใหม่ต้องเพิ่มทางใหม่ แต่มันมีดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรรออยู่แล้วนะครับรองรับอยู่ที่สาชะหมายถึงสังคมแปลว่าสังคมเนี่ยเกิดความเข้มแข็งคุณมีสังคมที่เข้มแข็งมีคุณอยู่รายล้อมคนรอบข้างคุณเนี่ยที่เข้มแข็ง แต่คุณเนี่ยไม่ใช้เขาให้เป็นประโยชน์ หมายความว่าคุณต้องรู้จักศึกษา ดู เลียนแบบ หรือไถ่ถามหรือขอความรู้จากเขาไง มันวิธีการแก้หมายถึงการขอความรู้จากคนในสังคมรอบข้างที่เขามีประสบการณ์มาก่อนดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่ดังนั้นถอยหลังแปลว่าถามคนที่คนเขาสำเร็จสิครับถูกไหมการที่เราจะแก้ไขปัญหาให้ง่ายที่สุดก็คือถามคนที่รู้ในเมื่อเราไม่รู้ไงในเมื่อเราไม่สามารถแก้ได้ไงเราก็ต้องถามคนรู้หรือให้ผู้ใหญ่ที่ชำนาญที่เคยผ่านมาแล้วเนี่ย แก้ไขให้แต่อย่างว่าเลยครับดาวพฤหัสบดีถอยหลังแปลว่าผู้ใหญ่บางคนเขาไม่เห็นด้วยหรือเขาไม่ช่วยนะครับก็กลายเป็นว่าบางทีขอความช่วยเหลือจากเขาเขาปฏิเสธนะครับก็มีดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีคนเดียวนี่ก็ถามคนอื่นสิถูกไหมครับอะไรประมาณนี้มันจะไม่มีเลยเหรอที่จะช่วยเราได้อะไรประมาณนี้ ลองถอยก้าวหนึ่งนะครับเราจะเห็นโลกกว้างขึ้นจำคำนี้ไว้เลยว่าเมื่อมีปัญหาให้ถอยหลัง1ก้าว เพื่อเราจะได้เห็นภาพกว้างขึ้นเพราะอย่าลืมว่า ระดับสายตาของคนเราเนี่ย ถ้าเรายืนอยู่ณปัจจุบันณตรงเนี้ยเราจะมองเห็นแค่เนี้ยแต่เราลองถอยก้าวหนึ่งแบบกว้างๆนะถอยหลังไปหนึ่งก้าวเนี่ยเราจะมองเห็นอะไรมากขึ้นครับ ลองกวาดสายตาซ้ายขวาดูนะเราจะมองเห็นอะไรมากขึ้นนั่นแหละมันหมายความว่า เรารู้จักเปลี่ยนมุมมองปรับทัศนคติปรับการเรียนรู้เพิ่มเติมเราก็จะมองเห็นมากกว้างขึ้นเนี่ยมันคือนัยยะที่เราต้องตีความที่เราต้องแฝงคำพยากรณ์ต้องแฝงสิ่งที่เราต้องรู้พวกนี้ไม่ได้จากการเรียนนะครับได้จากการศึกษาและ มองโลกของตัวผมเองนะครับพวกนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ย มันแล้วแต่ความลึกซึ้งของคนนะครับมันคือ มันได้แต่หลักวิชามาแต่เราอะต้องมองอย่างอื่นให้มากต้องเรียนรู้ให้มากต้องสังเกตให้มากโชคดีที่ตัวผมเองเนี่ยดาวพุธเป็นเกษตรมันหมายถึงการเรียนรู้ผมจึงชอบเรียนรู้อยู่โอ้โหขุกทั้งวันครับเพราะเราไม่มีงานประจำอย่างอื่นอันนี้คืองานประจำของผมดังนั้นเนี่ยผมก็จะเรียนรู้กันในเรื่องพวกนี้ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย ดูมาเยอะสังเกตมาเยอะก็จะมองประเภทเนี้ยได้แต่ผมเข้าใจว่าคนทุกคนไม่ได้มีอาชีพนี้หรือไม่ได้มี สัมผัสในทางนี้มาก็จะทำให้หลายคนติดปัญหาหรือมองไม่ออกแก้ไขไม่ได้ตัวผมเองก็เป็นครับบางทีมันไม่สามารถรู้ได้หรอกเพราะมันยังใหม่อยู่เราไม่สามารถบางทีคิดแล้วคิดจนหัวจะแตกมันก็ยังคิดไม่ออกอย่างเงี้ยครับวิธีการแก้ง่ายที่สุดก็คือถามผู้รู้คนที่เคยผ่านมันน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย ใครผู้ใหญ่หมายถึงผู้อาบน้ำร้อนมาก่อนคือใคร ขอโทษครับเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาก่อนแล้วเขาสามารถรู้ครับให้เราไปถามคนนั้นนี่แหละวิธีการเรียนรู้ของผมก็เช่นเดียวกันหนึ่งละ เวลาผมจะเลือกอาจารย์ที่สอนเนี่ยผมจะไม่เลือกว่าแม่นไม่แม่นนะ ผมเลือกอาจารย์ที่มีเหตุผล เลือกอาจารย์ที่มีความรู้มากๆหมายถึงพูดเยอะๆครับพูดที่แบบว่าจะต้องแบบ มีอะไรที่แบบมากกว่าที่เราได้ยิน ถ้าอย่างเช่นบางคนเนี่ยทำนายทำนายทำนาย ก็พูดแต่คำนายก็อย่างนั้นแหละก็จบมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าคำพยากรณ์วิชานี้มันเป็นวิชาที่เราต้องเข้าใจแล้วก็ เดินไปข้างหน้าเราจะมายึดติดคำพยากรณ์แล้วอยู่กับที่ไม่ได้เพราะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถออกนอกกรอบได้อย่างเช่น คนมาปรึกษาเรื่องคดีความ ไม่เคยเป็นคดีความมาก่อนแล้วจะแก้ยังไงอะเห็นไหมครับผมก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมแล้วก็ต้องศึกษาจากคนที่เคยเป็นหรือ ดูใน YouTube นู่นนี่นั่นว่าควร คนเป็นยังไงศึกษามาตราเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ครับหรือบางทีก็ช่วยไม่ได้หมดหรอกครับเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ทุกเรื่องแต่เราต้องปรึกษาได้ทุกเรื่องประมาณนี้ครับเข้าใจไหมหมายความว่าเราต้องให้หลักแง่คิดหรือบางทีเป็นแค่แง่คิดนะครับแต่เราไม่รู้รายละเอียดดีเทลอะไรหรอกนะครับ ก็มีคนมาถามเรื่องดวงคดีความแต่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเนี้ยเราก็ได้แค่ปรึกษาว่าดวงบอกแบบนี้นะต้องไปหาผู้ใหญ่นะต้องลักษณะแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นเวลานู้นเวลานี้เวลานั้นอะไรแบบเนี้ยเวลานี้อย่าพึ่งนะอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวต้องตัดสินใจอะไรเงี้ย เนี่ยแหละมันคือตัวเลือกอื่นๆที่เราสามารถเลือกได้แต่ว่า ผู้มารับคำพยากรณ์ไม่รู้หรอกครับไม่ทราบเพราะว่าเขาก็มองได้ภาพกว้างของเขาแบบนั้นแต่ตัวเราไม่ใช่ตัวเขาที่ไปเจอปัญหาหรือคนที่เขาจะช่วยได้เขาจะวิ่งหาใครเขา connection กับใครบ้างเราก็ไม่รู้ดังนั้นเนี่ยเราก็ให้ความรู้ในสิ่งที่เรารู้แล้วเราก็บอกไปเพื่อเขาไป adapt ไปแก้ไขไปจัดการไปเปลี่ยนแปลงของเขาเองอะไรแบบนี้ครับมันก็คือนี่แหละคือจุดคำพยากรณ์ของเราเนาะต้องขออภัยเนาะที่พูดเรื่องของส่วนตัวเยอะแต่มันเป็นจุดหนึ่งให้คุณรู้ไว้ว่า ทุกอย่างอ่ะเราต้องพึ่งคนอื่นบ้างไม่ใช่ว่าตัวเราจะต้อง คิดเองทำเองรู้ได้ทุกอย่างอย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวตนว่าเราเก่งเรารู้เราดีแต่อย่าลืมว่าคนที่รู้ที่เก่งที่ดีกว่าเราอ่ะยังมีอีกเยอะนะครับตัวเราต้องเปิดประสบการณ์ต้องเพิ่มเติมความรู้ให้ได้เรื่อยๆผมเข้าใจหลายคนเนี่ย อายุ หลุดจากการที่เรียนรู้มานานแล้วคือจากการเรียนรู้อ่ะจากโรงเรียนนะครับ พูดง่ายๆตัวผมเองก็ หลุดจากการเรียนรู้มาหลายสิบปีแล้วนะครับประมาณหลายปีแล้ว เป็น10ปีแล้วอะไรประมาณนี้ ทีนี้มันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยอาจจะรู้สึกขี้เกียจที่จะต้องกลับไปเรียนรู้อะไรแบบนี้ครับแต่มันไม่ใช่นะมันคนละเรื่องคือเรียนรู้ในที่หมายถึงเรียนรู้ประสบการณ์ไม่ใช่เรียนรู้ในโรงเรียนดังนั้นเนี่ยเราจะขี้เกียจเรียนแบบเป็นแพทเทิร์นตามที่รัฐบาลกำหนดเนี่ยอันนี้เข้าใจอันนี้ได้ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันแล้วไม่จำเป็นต้องไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเพิ่มอะไรก็ได้แต่เรียนรู้ในที่นี้หมายถึงเรียนรู้ ประสบการณ์ครับ เพราะว่าบางทีอ่ะ หรือการหาความรู้เข้าตัวเข้าสมองบ้าง ก็หมายถึงว่าเทคโนโลยีสมมตินะเทคโนโลยีมาใหม่เนี่ย เราทำไม่เป็นเราก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นเนี่ย เราก็ คือมันไปได้เรื่อยๆถ้าเราไม่เรียนรู้เราไม่ทำ มันก็ไม่สามารถพึ่งใครได้อะเราจะไปให้คนอื่นเขาทำให้ตลอดเวลามันไม่ได้ถูกไหมครับอย่างเช่นบางทีเดี๋ยวนี้โอนเงินแบบ เนี่ยอย่างเช่นเราดู ดวงเนี่ยนะครับจะไปโอนแต่ธนาคารก็ไม่ได้เราก็ต้องโอนใน e-banking ใช่ไหมครับเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของ e-banking นะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถโอนได้ถ้าไม่งั้นเราจะไปแบบ ก็จะวิ่งเข้าหาธนาคารมันก็เสียเวลาอยู่ถูกไหมครับหรือแบบคนอื่นก็ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลา อะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไว้บ้างนะครับเขาเรียกว่า มันก็จะสามารถแก้ไขอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ในชีวิตนะเนาะยังไงเราก็เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้มองโลกกว้างขึ้นแล้วก็สามารถแก้ไขได้ประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับไม่งั้นเราจะเหมือนกับพายเรือในอ่างอะวนไปวนมาซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็มาบ่น หลายๆคนนะก็บ่นไอ้ไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายความว่าก็มาบ่นว่า10 ปีแล้วยังเหมือนเดิมไม่สามารถหลุดจากวงจรนี้ได้นู่นนี่นั่นก็อารัมภบทไปแต่ผมก็จะบอกว่า ก็คุณไม่เรียนรู้เพิ่มเติมไม่มองประสบการณ์ใหม่ไม่มองทิศทางใหม่บ้างทำแต่สิ่งเดิมๆยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของเดิมๆก็คือพูดง่ายๆว่าไม่เปิดทัศนคติใหม่อันดับแรกต้องเปิดใจก่อนเปิดทัศนคติ2คือเรียนรู้แล้วเราก็จะเจอทางใหม่ๆเจอโลกใบใหม่เขาเรียกว่า into new world ก็หมายความว่าเราต้องเรียนรู้โลกใหม่เพื่อที่จะได้มีทางใหม่ๆ ในเมื่อมันเป็นทางตันแล้วคุณก็สร้างทางขึ้นมาใหม่สิครับผมชอบเรื่องนี้มากนะครับเขาเรียกว่าเรื่องจางอกจอง พระราชาเนี่ย รักกับนางที่ ไม่พูดถึงมากรู้แต่ว่าจะถูกประทานยาพิษใช่ไหมครับคือเขาใส่ร้ายให้กินยาพิษ ปลงพระชนทีนี้ พระเอกก็จะบอกว่าสร้างทางในเมื่อไม่มีทางให้เราเดินแล้วให้กับพระสนม จางอกจองเนี่ยเดินแล้วก็ สร้างทางใหม่ให้นางเองอะไรแบบนี้ผมชอบคำพูดนี้มากหมายถึงว่าเราเมื่อถึงทางตันแล้ว ให้เราสร้างทางขึ้นมาใหม่ครับด้วยการเรียนรู้และเปิดโลกกว้างอย่างที่ผมบอกว่าถอยหลัง1ก้าวเราจะมองเห็นอะไรมากขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ